ปรับราคาน้ำตาลผลดีต่อชาวไร่อ้อย ราคาอ้อยขั้นต้นปี หกหกทับหกเจ็ด สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบอโซนคนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับบอโซนกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเนื้อหาสาระมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หลังจากที่ ต่อสู้กันมา พอสมควรนะครับระหว่างพี่น้องชาวไร่อ้อยกับหน่วยงานราชการก็คือกระทรวงพาณิชย์นั่นเองนะครับ ซึ่ง แต่ก่อนสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับหรือสอน ประกาศขึ้นราคาน้ำตาลกิโลกรัมละสี่บาทนะครับ ไม่นานนะครับ ไม่ถึงเดือนเลยทีเดียวนะครับกระทรวงพาณิชย์ก็ยื่นต่อคณะรัฐมนตรีนะครับให้อนุมัติเห็นชอบนะครับประกาศ ในราชกิจจานุเบกษานะครับ ให้น้ำตาลทรายเป็นสินค้าควบคุมนะครับ เมื่อเป็นสินค้าควบคุมนะครับกระทรวงพาณิชย์โดยนายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็มีหน้าที่ กำหนด ราคาขาย นะครับ จึง กำหนดให้กลับไปขายในราคาเดิมคือกิโลกรัมละสิบเก้าบาทและกิโลกรัมละยี่สิบบาทนะครับ ก็ทำให้พี่น้องชาวไร่อ้อยไม่พอใจอย่างมากเลยทีเดียวนะครับนัดรวมตัวกันนะครับ ว่าจะเข้ากรุงเทพบ้างนะครับหรือว่าจะปิดโกดัง น้ำตาลของแต่ละโรงงานที่เป็น ฝ่ายของชาวไร่นะครับไม่ให้นำออกไปจำหน่ายนะครับเพราะชาวไร่มองว่าชาวไร่ลงทุนมาเยอะขาดทุนเยอะนะครับ ดังนั้น กระทรวงพาณิชย์นะครับ จึงมีการแต่งตั้งนะครับคณะทำงานขึ้นมานะครับโดยมีตัวแทนจากกระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายในนะครับ และพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับที่เป็นตัวแทนในคณะกรรมการบริหารความสมดุล ในอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลนะครับ จึงมี การประชุมนะครับ ประชุมกันมีมติ ให้ปรับ ราคาน้ำตาลขึ้นอีกสองบาทนะครับ ซึ่ง จะปรับราคาน้ำตาลหน้าโรงงานสองบาทก็คือน้ำตาลทรายขาวนะครับ เป็นกิโลกรัมละยี่สิบเอ็ดบาทนะครับ น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์เป็นกิโลกรัมละยี่สิบสองบาทนะครับก็ชาวไร่ก็ พอใจในระดับหนึ่งนะครับก็เป็นผลดีต่อการคำนวณ ราคาอ้อยเบื้องต้น ในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกเจ็ด ที่ใกล้จะเปิดหีบ เต็มที่นะครับ แต่จะขอขึ้นเป็นสี่บาทนั้นตามที่ชาวไร่อ้อยขอหรือสอนอ ให้ข้อมูลไปนะครับถึงต้นทุนของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ที่ให้ไปทาง คณะ ทำงานนะครับ สี่บาทนั้นก็ไม่ได้นะครับ เพราะทางหน่วยงานราชการทางฝ่ายกระทรวงพาณิชย์นะครับก็มองว่า ขึ้นสี่บาทนั้นเพื่อจะนำเงินอีกสองบาทเข้ากองทุนไปช่วยเหลือพี่น้องตัดอ้อยสดนั้น มันจะเป็นภาระของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับดังนั้นจึงไม่ควรที่จะปรับขึ้นสี่บาท โดยจะปรับขึ้นสองบาทนะครับ เพื่อให้พอเหมาะพอควร อีกสองบาทนั้นนะครับ ก็ไม่ปรับขึ้น จึงมอบให้เป็นทางฝ่ายราชการนะครับคือกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ที่จะนำไปเสนอ นะครับ ว่าจะนำเงินจากงบประมาณส่วนไหนนะครับที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องที่ตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม นะครับ เพราะว่า ลดฝุ่น พี เอ็ม นั้นไม่สมควรที่จะเป็น ภาระกับ พี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับ น่าจะเป็นภาระของรัฐบาลนะครับที่จะ ทำนโยบายออกมานะครับการงบประมาณออกมาช่วยเหลือในส่วนตรงนี้นะครับ ก็ พี่น้องชาวไร่อ้อยก็ พอใจในระดับหนึ่งนะครับซึ่งเมื่อปรับราคาน้ำตาล ขึ้นสองบาทนะครับก็ส่งผลในการคำนวณราคาอ้อยเบื้องต้นของพี่น้องชาวไร่อ้อย ในฤดูกาลใหม่นี้นะครับ ฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ซึ่ง ราคาน้ำตาล ปรับขึ้นนะครับก็ การคำนวณราคาอ้อยก็จะดีในปี หกหกทับหกเจ็ด ก็จะอยู่ในประมาณตันละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับก็ถือว่าเป็นผลดีต่อพี่น้องชาวไร่อ้อยนั่นเอง